เชี่ยวชาญ และสมรรถนะที่เกิดกับตัวของผู้เรียน เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตในสังคมแห่งการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน กรอบแนวคิดเพื่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยการผสมผสานองค์ความรู้ ทักษะเฉพาะด้าน ความชำนาญการและความรู้เท่าทันด้านต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อความสำเร็จของผู้เรียน ทั้งด้านการทำงานและการดำเนินชีวิต Digital Learning Platform นะครับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากในปัจจุบันนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าในขณะที่เราผ่านสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมา การเรียนรู้ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เด็กเรียนในห้องเรียน มีคุณครูไปให้ความรู้ แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สื่อการเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ดังนั้นการที่คุณครูจะจัดการเรียนรู้ได้มีประสิทธิภาพ การนำสื่อเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือเพื่อการจัดการเรียนรู้โดยผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ดีใจที่ทางศึกษานิเทศได้เห็นความสำคัญ แล้วก็ร่วมมือกับองค์กรภายนอกที่มีความสามารถด้านการจัดทำสื่อผ่านแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับ ที่จะนำมาขยายผลให้กับคุณครูในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 เพื่อนำไปต่อยอดลงสู่ผู้เรียน ที่สปปเพชรบูรณ์เขต 3 มีความเข้มแข็งอย่างยิ่งในการที่จะพัฒนาแพลตฟอร์ม ก็หวังว่าการจัดการอบรมในวันนี้จะสามารถสร้างสมรรถนะให้กับคุณครู ที่จะจัดการเรียนรู้ได้ในอนาคต เพื่อที่จะส่งผลไปสู่ลูกๆนักเรียนของเรานะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินงาน ขอขอบคุณคณะคุณครูที่ได้เข้าร่วมการอบรม ขอบคุณคณะวิทยากร ก็ขออำนวยอวยพรให้การจัดโครงการในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และพัฒนาความสามารถส่งเสริมศักยภาพของนักเรียน ในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ได้เต็มตามศักยภาพในอนาคต บัดนี้ได้เวลาเป็นสมควรแล้ว ผมขอเปิดการอบรมออนไลน์ การพัฒนาแพลตฟอร์มสื่อการสอนทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ณ บัดนี้ สวัสดีครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านดร.วิทยาทัศมีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3ค่ะประธานในพิธีในการเปิดอบรมการพัฒนาแพลตฟอร์มสื่อการสอนทักษะการเรียนในศตวรรษที่ 21 ในครั้งนี้ค่ะ ค่ะเรียนเชิญท่านพูดคุยพบปะคุณครูบรรยายพิเศษสักประเดี๋ยวได้ไหมคะท่าน
ขอบคุณครับ เปิดอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ขออนุญาต ได้พูดคุยสักเล็กน้อยนะครับ ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ ทางวิทยากรนะครับ โดย ส่วนตัวแล้วแต่ก่อนเนี่ยผมก็เป็นครูที่ค่อนข้างจะอยู่ในวงการของไอที เป็นครูที่สอนคอมพิวเตอร์มาก่อนนะครับ สอนคอมพิวเตอร์ แล้วก็ได้รับมอบหมายทำหน้าที่กับงานโสตทัศนศึกษาในโรงเรียนนะครับ ก็ได้คร่ำหวอดอยู่กับ วงการการทำสื่อนี่แหละนะครับ ช่วงแรกๆสมัยก่อนโน้นนะครับ ถ้าเราพูดถึงสื่อออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งที่ห่างไกลมาก เป็นสิ่งที่ห่างไกลแล้วก็ไม่คิดว่า ครูเราจะสามารถปรับตัวมาใช้ได้อย่าง รวดเร็วเหมือนกับในปัจจุบันนี้นะครับ สมัยเริ่มแรกที่ผมรู้จักอินเทอร์เน็ต ยังเป็นโมเด็ม 56K สมัยนั้นนะครับ เป็นยุคประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ ถ้าพูดถึงการทำสื่อออนไลน์ การทำตัดต่อวิดีโออะไรพวกนี้นะครับ ก็ยังเป็นสมัยที่ เป็นยุคแรกๆที่เริ่มทำการตัดต่อวิดีโอ ทั้งอำเภอจะมีคนที่มีความรู้ความสามารถด้านนี้ ที่จะ ทำงานเกี่ยวกับ ICT เนี่ยน้อยมากนะครับ น้อยมาก แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีโลกอินเทอร์เน็ตที่ เจริญก้าวหน้า มีสื่อ ที่มีผู้สอน ผ่าน YouTube อะไร